5 Minute Podcast brought to you by
Shutterstock ปฏิวัติวิธีการสร้างสรรค์แคมเปญขับเคลื่อนด้วยพลัง AI แม่นยำ ครบครัน เปลี่ยนไอเดียเป็นความสำเร็จได้วันนี้ที่ Number 24 ตัวแทน Shutterstock ในประเทศไทยแต่เพียงผู้เดียว สวัสดีครับ 5 minutes นะครับ คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้เอาบทความจากคุณอาชาสิงห์นะฮะ เข้าใจว่าแกเป็นคุณหมอนะฮะ มาเล่าให้ฟังนะครับ บอกว่าบทความที่ชื่อว่า Regret is Poison 7 Late in Life Regrets That You Should Avoid นะครับก็คือความรู้สึกเสียใจเนี่ยมันเป็นเหมือนยาพิษนะ เสียดายเสียใจนะฮะ ก็ บทเรียนสำคัญจากชีวิตที่บางทีคุณจะ รู้สึกเสียใจถ้ามันสายเกินไปที่จะไม่ได้ทำนะฮะข้อแรกเนี่ยเขาบอกว่า over obedience backfire คือคนที่เชื่อฟังผู้ปกครองมากเกินไปมากจนเกินเหตุเนี่ยนะฮะบางทีเนี่ย มันกลับมาทำลายชีวิตเราเหมือนกัน ไม่ได้บอกว่าไม่บอกว่าให้ดื้อกับพ่อแม่นะแต่ว่า ถ้าเชื่อฟังมากเกินไปคือเหมือนกับทำทุกอย่างตามที่พ่อแม่สั่งหมดเนี่ยบางทีเนี่ยมันไม่ดีนะเพราะว่ามันไม่ได้ทำให้เรามีกำหนดเส้นทางของตัวเองนะครับบางทีเนี่ยเราก็ต้องมีชีวิตของเราเหมือนกันนะครับไม่ใช่ชีวิตที่ถูกคนอื่นกำหนดให้ทั้งหมด แต่ที่ผมบอกนะมันต้องหาจุด balance ให้ได้เราก็ไม่ อยากให้ลูกดื้อจนเกินไปแต่ขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ไม่ได้รู้ทุกเรื่องขนาดที่ว่าเราจะสามารถไปกำหนดชีวิตใครได้ในฐานะพ่อแม่นะข้อที่2นะครับบอกว่าสิ่งที่คุณพลาดไปในเวลาที่คุณกำลังอยู่ใน rat race rat race ในที่นี้หมายถึง ช่วงเวลาที่เรา ทำงานตลอดหาเงินนู่นนี่ต่างๆนะซึ่งบางทีเนี่ยมันก็อาจจะเป็นความจำเป็นทางเศรษฐกิจนะหลายอย่างนะฮะขึ้นอยู่กับว่าคุณอยู่ประเทศไหนด้วยมันก็จะมีโอกาสที่คุณจะต้องอยู่ใน rat race เยอะขนาดไหนแต่ว่าในช่วงเวลาที่เช่นช่วงเวลา20กว่าๆเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่เหมาะมากกับการทำอะไรบางอย่างที่คุณอาจจะทำได้ไม่ค่อยดีละถ้าเกิดคุณอายุ40เช่นการออกไปเที่ยวคนเดียวหลายๆเดือนที่เขาเรียกว่ามี gap year นะฮะอันเนี้ยเพราะว่าตอนนั้นคุณไม่มีความรับผิดชอบอะไรมาก20กว่าๆคุณสามารถทำแบบนี้ได้นะครับ แต่ว่าหลายคนก็ไม่ได้มีโอกาสทำแบบนี้เราก็รู้สึกเสียใจไปตลอดเลยบางพอมีเวลาได้จะออกไปเที่ยวปุ๊บเนี่ยพอมีเวลามีเงินปุ๊บเนี่ยตอนนั้นก็ภาระเยอะหรือบางทีสุขภาพก็ไม่อำนวยแล้วนะครับข้อที่3ก็คือว่า คุณทิ้ง ความสุขของคุณนะฮะ คุณทิ้งความสุขของคุณ เพียงเพราะคุณรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าคุณมีความสุขแบบทำอะไรที่มันแบบเป็นเรื่องเช่นกินกาแฟอร่อยๆอะไรเงี้ยมันจะทำให้คุณ ไกลจากเป้าหมายมากขึ้นนะฮะ บางทีเนี่ยหลายคนพบว่าพอได้เป้าหมายที่อยากได้จริงๆแล้วเนี่ยเขาเสียดายช่วงเวลาพวกนั้นมากกว่าหรือเวลาที่ได้พูดคุยกับเพื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะคือเรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยบางทีเป็นความสุขระหว่างวันเนี่ยสำคัญมากทีเดียวคนเขียนเนี่ยเขาเป็นหมอใช่ไหมเขาก็บอกว่าเนี่ยตอนที่เขาไปเรียนเนี่ยนะฮะเขาเลิกทำทุกอย่างที่เขาชอบหมดเลยนะฮะเขาเลิกทำทุกอย่างที่เขาชอบหมดเลยเขาเลิกเขียนหนังสือเขาเลิกเล่นดนตรีเขาเลิกทำทุกอย่างเลยเพราะว่าเขาจะโฟกัสกับเรื่องการเรียนแต่เพียงอย่างเดียว แล้วเขาก็เรียนแล้วเขาก็ทำเรียนออกมาก็โอเค แต่ว่าเขาบอกว่าวันหนึ่งอ่ะเขารู้สึกว่าเขาไม่ enjoy ชีวิตเลยอ่ะ เขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยเขาจะกลับมาเรียนด้วย แต่เขาก็จะเล่นไอ้กีตาร์อะไรของเขาอะอยู่ดีนะฮะเขาก็กลับมาทำแบบนั้นเขารู้สึกเออชีวิตมีความสุขมากขึ้นทำให้เขาเรียนได้ดีขึ้นด้วย ข้อต่อไปคือไม่เก็บ memories ไว้นะฮะไม่เก็บ memories ไว้ เขาบอกว่า memories เนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราอาจจะไม่สามารถเก็บไว้ในหัวได้ตลอด เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ่ายรูป นะครับ เดี๋ยวนี้เรามีกล้องนะมันง่ายนะถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนะครับกับเพื่อนกับอะไรพวกนี้เนี่ยเมื่อคุณ old and gray ก็คือผมหงอกอายุเยอะแล้วเนี่ยกลับไปดูพวกนี้เนี่ยนะฮะ เมื่อมันมีรูปมีวิดีโอเนี่ยมันจะเห็นมันจะจำภาพนั้นได้นะครับ ข้อที่5เนี่ยคือ fear of rejection คือการกลัวที่โดนปฏิเสธของการกลัวที่โดนปฏิเสธเนี่ยเป็นหนึ่งในสาเหตุสำคัญที่สุด ที่ทำให้หลายคนเนี่ยมี late in life regrets ก็คือมีการเสียใจภายหลังการกลัวที่ปฏิเสธ เช่น โอ้ย สมมตินะ อยากเป็นนักเขียน แล้วก็โอ้ยคงไม่มีใครตีพิมพ์หนังสือหรอกก็เลยไม่เริ่มเขียนสักทีนะนี่คือความกลัวที่ปฏิเสธวันหนึ่งก็รู้สึกเสียดายที่ไม่ได้เขียนเป็นต้นนะครับ ข้อที่ 6 คือเลือกทางที่ปลอดภัยมากกว่าทางที่เสี่ยง ตอนที่ความเสี่ยงมันไม่ได้เสี่ยงขนาดนั้น อันนี้คือเรียกว่าไม่ได้มีการทำ risk assessment นั่นเองแล้วก็จะมารู้สึกเสียดายว่าโอ้โหตอนนั้นถ้าเกิดฉันได้ทำเรื่องนี้นะ ฉันน่าจะมีความสุขมากกว่านี้ ความเสี่ยงบางเรื่องเนี่ยมันไม่ได้เสี่ยงขนาดนั้น มันมีความเสี่ยงนะมีถูก แต่มันแบบมันพอที่จะบริหารจัดการได้ เพราะฉะนั้นหลายๆหลายเรื่องเนี่ยนะฮะเสี่ยงหน่อย คือชีวิตมันคือความเสี่ยงถ้าเราจะเอาทางปลอดภัยตลอดเนี่ยบางทีเราจะเสียดายทีหลังนะครับ และข้อสุดท้ายเขาบอกว่า you cannot talk to the dead คือคุณคุยกับคนตายไม่ได้นี่ชัดเจนเนาะ อยากคุยกับใครอ่ะใช้เวลาใครใช้เวลากับตอนที่เขามีอยู่แล้วไม่รู้เลยนะฮะว่าจะเป็นเราหรือเป็นเขาที่จากไปก่อนหรือว่าเป็นอาจจะเป็นวันสุดท้ายได้คุยกัน เพราะฉะนั้นตอนที่ได้ใช้เวลาด้วยกันใช้เวลาด้วยกันให้เต็มที่นะครับ ขอบคุณที่ติดตาม 5 minutes นะครับแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีครับ
5 Minute Podcast Presented by
Number 24 ตัวแทน Shutterstock ในประเทศไทยแต่เพียงผู้เดียว ให้ทุกการใช้งานลิขสิทธิ์เป็นเรื่องง่าย สร้างสรรค์ด้วยความมั่นใจ It's not stock, it's Shutterstock.